เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ParKilleRz เกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้กับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ในเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับอย่างแรกเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาสร้างเป็น Redstone Build Hack นะครับผมมาสำหรับอย่างแรกเลยนะครับผมเราก็จะมาสร้างเป็นแบบว่าคลื่น wave รถรางนั่นเองครับผมเราก็จะหาไปที่โล่งๆนิดนึงนะครับแล้วก็วางเป็นแบบ sticky piston เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับอ่ะตามความยาวที่เราต้องการเลยนะครับผมเอาเป็นแบบว่าถึงตรงนี้ละกันนะครับมาพอเราได้แบบนี้แล้วเนี่ยต่อไปเนี่ยผมเราก็จะวางเป็น slime block นั่นเองอ่ะวางไว้ด้านบนให้หมดเลยนะครับนี่ประมาณนี้ครับผมแล้วก็จะเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะครับอ่ะอันนี้คือแบบสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องทุบอยู่ดีนะครับแล้วก็จะเป็นรางครับผมวางไปเลย วางด้านไหนก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็จะเป็นรถรางนั่นเองใส่ไว้ด้านบนเลยครับผมปึ๊บเอาให้หมดแล้วก็ทีนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับเราก็จะทุบบล็อกนี้ออกนั่นเองครับผมให้แบบรถรางเนี่ยมันตกลงมาข้างล่างนะครับอ่าโอเคตรงนี้ก็ไล่เก็บไปครับผมส่วนด้านหน้าตรงนี้เนี่ยเราจะวางเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะครับเอาไว้ครับผมเอาล่ะทีนี้เนี่ยมันก็จะเป็นส่วนของอ่ะขั้นตอน redstone แล้วนะครับซึ่งสร้างไม่ยากเลยครับผมอย่างแรกก็จะวางเป็นแบบผง redstone ก่อนใช่ไหมแล้วก็ repeater เนี่ยสลับกันไปครับปึ๊บอ่ะวางจนกว่าแบบเราจะไปสุดอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับเราก็จะมาสุดที่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยเราจะเชื่อมไฟลงมาครับตรงนี้ก็จะเป็น repeater อีกอันหนึงนะครับผมซึ่งเราก็จะดึงมาสอง tick นะครับหนึ่ง สองครับผมแล้วก็อ่ะทีนี้เนี่ยเราจะมาสร้างเป็นไฟ loop นิดนึงนะครับก็คือแบบวางให้มันวนเป็นวงกลมนั่นเองคุณผู้ชมอ่ะไม่ยากเลยนะครับมันก็จะแบบหมุนวนแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ดึงมาสอง tick ทุกอันนะครับปึ๊บนี่ประมาณนี้เลย ส่วนอันนี้เนี่ยเราก็จะเชื่อมไฟมานะครับวิธีการเปิดใช้งานก็คือเราจะวางตรงนี้ผมแล้วก็โยกไปหนึ่งทีเนี่ยทีนี้มันก็จะกลายเป็นแบบคลื่น wave รถรางแล้วนะครับไหนดูซิมันจะเป็นยังไงสาม สอง หนึ่งโยกไปเลยครับเอาล่ะโยกกลับนะผมนี่และนี่คือคลื่น wave รถรางของเรานะครับเป็นไงคุณผู้ชมเฟี้ยวจัดเลยฮะคือแบบไหลเป็นคลื่นแบบนี้เลยอะเป็นอะไรที่แบบว่าสร้างไว้แล้วแบบมันก็จะดูเพลินดีเหมือนกันนะครับเอาไว้ตกแต่งเมืองของเราอะไรเงี้ยอ่ะค่อนข้างสวยเลยครับผมเห็นปะมันจะไล่แบบฟื้เป็น wave มาอย่างนี้เลยฮะซึ่งสมมติถ้าเราหยุดโยกเนี่ยดันไปอีกข้างหนึ่งนะครับนี่มันก็จะหยุดเลยนะครับผมซึ่งถ้าเราอยากให้มันทำต่อเนี่ยอ่าเราต้องตัดไฟก่อนนะครับพอตัดไฟแล้วเนี่ยพอเราโยกปุ๊บแบบนี้ใหม่อ่ะมันก็จะกลับมาเป็น wave เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็สำหรับ build hack อย่างต่อไปนะครับมันก็จะเป็นเครื่องในการขนส่งกล่องนั่นเองคุณผู้ชม สมมติว่าเรามีแบบสองภูเขาอะไรเงี้ยอ่านี่เราจะทำเป็นแบบภูเขาสมมุตินะครับผมจะได้ง่ายฮะโอเค อันนี้ก็จะเป็นภูเขาแรกนะครับปุ๊บเรียบร้อยครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยเราก็จะสร้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับอ่าเป็นตรงไหนดีวันนี้อ่ะเอามาถึงตรงนี้ละกันนะครับมาเราจะสร้างความสูงเท่ากันหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันเอ้ยมันเริ่มไม่ตรงแล้วด้วยดิซึ่ง build hack อันนี้เนี่ยสร้างง่ายมากเลยนะครับผมอย่างแรกเลยตรงกลางเนี่ยเราจะขุดไปสองบล็อกนะครับหนึ่ง สองครับผมแล้วก็ใส่เป็น obsidian เข้าไปนะครับทีนี้เนี่ยเราก็จะมาสร้างเครื่องกันครับผมเราจะวางเป็นแบบ note block ก่อนนะครับ observer ครับผม sticky piston แล้วก็บล็อกน้ำผึ้งเนี่ยหนึ่ง สอง สามนะครับอ่ะทีนี้เนี่ยเราก็ทำวนกลับมานะครับผมวางเหมือนเดิมเลย ก็คือถ้าเราเรียงของแบบนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องคิดอะไรเลยครับแค่แบบวางเรียงไปนะครับผมและนี่คือเครื่องขนส่งกล่องนะครับนี่ข้ามภูเขานะครับผมไหนดูซิเราจะไปได้จริงหรือเปล่า วิธีเปิดใช้งานเนี่ยก็คือแบบมายืนตรงอ่ะบล็อกน้ำผึ้งใช่ไหมแล้วก็กดตรงนี้ไปเลยครับมันก็จะไหลไปเรื่อยๆแบบนี้เลยครับผมเป็นไงสุดยอดปะอารมณ์เหมือนแบบเป็นสะพานที่เคลื่อนที่ได้เนี่ยที่พาเราข้ามภูเขาครับผมเอาล่ะทีนี้เรามาถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับซึ่งผมเห็นแล้วมาดูมาเหมือนว่า อันนี้เนี่ยมันจะเตี้ยกว่าระดับหนึ่งนะครับผมเอาใหม่เอาใหม่แล้วก็ด้านนี้เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับผมวางเป็น obsidian สองอันนั่นเองซึ่งจริงเนี่ยเราสร้างรอบเดียวก็ได้แล้วนะครับแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยมันพังไงก็แค่วางใหม่เหมือนเดิมเลยครับผมอันนี้แบบง่ายจริงอะไรจริงนะไม่ต้องคิดอะไรเลยอ่ะคนไม่เก่ง redstone ก็ทำได้ครับแค่แบบวางของเรียงแบบเนี้ยแล้วก็การที่เราจะขนย้ายกล่องได้เนี่ยเราใช้เป็นเรือนั่นเองครับผมอ่ะแล้วก็จะวางไว้แบบนี้เลยนะครับซึ่งสมมุติว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นการขนส่งแบบขนแร่ละกันนะครับนี่แร่ที่แบบมีคุณค่ามากเลยครับผมอันนึงนะเราก็จะใส่ของเข้าไปฟรึบหืมรวยจัดอะใครได้กล่องนี้ไปคือแบบรวยจัดครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยวิธีการขนส่งก็คือยืนแบบนี้เหมือนเดิมเลยครับกดไปนะครับผมและระบบขนส่งของเราเนี่ยมันก็จะทำงานนั่นเองนะครับนี่ไปยังอีกภูเขาหนึ่งนะครับไปเลยที่แบบว่าชิวจัดครับผมแค่เรายืนนิ่งๆไว้เนี่ยมันก็จะแบบไปเรื่อยๆแล้วนะครับและมันก็จะขนกล่องเนี่ยมาถึงอีกภูเขาหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับผมเป็นไงสุดยอดจัดนะครับหรือว่าจะขนกลับก็ได้นะครับผมเนี่ยก็แค่กดไปเงี้ยเออมันก็จะไปกลับได้แล้วนะครับผมแล้วก็ build hack อย่างต่อไปนะครับผมนั่นก็คือ missile นิวเคลียร์นั่นเองครับผมอ่ะเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับเราจะมาสร้าง missile นิวเคลียร์เนี่ยในเกม Minecraft กันครับผมสมมติว่าผมจะสร้างตรงนี้ละกันนะครับแล้วก็ให้ missile เนี่ยมันไประเบิดตรงภูเขานู้นนะครับผมผมก็จะเซตบล็อกตรงนี้นิดนึงนะครับให้แบบเป็น obsidian เนี่ยอยู่บนกลางอากาศนะครับผมแล้วก็วางบล็อกอะไรก็ได้เนี่ยข้างหลังนะครับอ่ะทีนี้ครับผมเราก็จะวางเป็น piston ธรรมดาเนี่ยสี่ด้านเลยครับนี่วางจากอ่าบล็อกสีเหลืองนะครับผมแล้วก็พอวางเสร็จเนี่ยเราจะมาด้านหลังนะครับทุบไปแล้วก็วางเป็นคันโยกครับผมโยกไปเลยนี่มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับแล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยก็จะเป็น observer นะครับผมสี่มุมเลยครับให้ด้านสีแดงเนี่ยมาด้านนี้นะครับแล้วก็เป็นบล็อก slime เนี่ยหนึ่ง สองนะครับผมอย่างต่อไป sticky piston นะครับวางไว้รอบๆเหมือนกันครับแล้วก็จะเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะครับผมต่อมาสามครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเอาเป็น observer นะครับวางเข้ามาตรงนี้ครับผมแล้วก็ด้านล่างหนึ่งทีครับปุ๊บนี่แบบนี้เลยนะแล้วก็จะเป็น sticky piston เนี่ยหันหน้าเข้ามาแบบนี้นะครับอ่ะแล้วก็ยังต่อไปบล็อกข้างๆนะครับผมวางเป็นบล็อก slime หนึ่งอันนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยวางเป็นรางนั่นเองซึ่งระเบิดนิวเคลียร์นี้เนี่ยมันจะแรงแค่ไหนนะครับมันก็อยู่กับแบบรถราง ที เอ็น ที ตรงนี้เลยคุณผู้ชมสมมุติว่าผมใส่ไปประมาณเท่าไหร่ดีวะยี่สิบกว่าแล้วกันนะครับนี่ประมาณยี่สิบกว่านะแล้วก็ทุบไปเลยปุ๊บอ่านี่แบบนี้นะฮะแล้วเราก็จะดัน ที เอ็น ที เนี่ยเข้ามานะครับผมวาง ที เอ็น ที แบบนี้เลย piston นะครับแล้วก็ redstone นั่นเองอ่ะดันมันเข้ามานะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยเหลือแค่ปิดรูปร่างแล้วคุณผู้ชมให้มันกลายเป็นรูปร่างของ missile นะครับนี่อันนี้ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีเปิดใช้งานก็คือมันด้านหลังนะครับผมแล้วก็โยกไปเลยนะครับเจ้านี้อ่ะ missile นิวเคลียร์ของเราเนี่ยมันก็กำลังเดินทางไปแล้วนะครับไหนดูซิภูเขาตัวนี้มันจะพังหรือเปล่าเอาล่ะจากวันนี้ใกล้แล้วนะครับจะแรงแค่ไหนเรามาดูกันเลยฮะชนไปแล้วนะครับผมซึ่งเวลามันชนเนี่ยมันก็จะเปิดใช้งาน ที เอ็น ที นั่นเองครับแล้วก็ระเบิดนะครับผมโอ้โหคุณผู้ชม ระเบิดค่อนข้างแรงเลยนะครับเนี่ย missile นิวเคลียร์ของเรานะครับซึ่งอันนี้คือประมาณ ยี่สิบ ลูกนะครับก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะแล้วถ้าเราสร้างความแรงแบบหนึ่งร้อยลูกเลยครับอ่าให้มันชนภูเขานี้ละกันนะครับไหนดูซิว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับผมอ่านี่คือ step เดิมเลยนะง่ายๆนะครับ piston ธรรมดาสี่อันก่อนนะครับผม observer สี่อันนะครับบล็อก slime สองอัน sticky piston นะครับผม observer อีกสองอันนะครับ sticky piston เข้ามาผมแล้วก็บล็อก slime ตรงนี้เอาล่ะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่แบบเยอะๆเลยฮะร้อยก็กว่าเลยดีกว่าไหนๆก็ทำแล้วเนี่ยโอ้โหผู้ชมตอนนี้ร้อยแปดสิบแล้วครับเตรียมดันมันเข้ามานะครับอ่าเอาล่ะเจ้าวันนี้ตัวพร้อมใจพร้อมนะครับโยกไปดิครับผมไหนดูดิระเบิด missile นี้มันจะแรงแค่ไหน ให้มันชนกับภูเขานี้เลยนะครับเอาล่ะจากวันนี้เนี่ยชนแล้วนะครับผมนี่ไงจากวันนี้ระเบิดไปแล้วนะครับโอ้โหคุณผู้ชมแรงจัดนะครับดูดิพุ่งขึ้นแบบบนฟ้าเลยแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นหลุมที่แบบลึกจัดนะครับอะไรวะเนี่ยอันนี้คือแบบหนึ่งร้อยลูกนะครับซึ่งถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองไปสร้างตามดูได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปนะครับผมเขาบอกมาว่าถ้าเราเจอ Enderman เนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองวางดูนะครับเป็น Enderman ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าเราจ้องตามมันเนี่ยอ่ะเราจะจ้องไว้นะครับคือแบบเราเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับผมคือเวลามันโกรธใช่ไหมแล้วแบบถ้าเราจ้องไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะยอมแพ้ไปเองนะครับแล้วก็วาร์ปหนีไปครับผมจากวันนี้คือแบบผมจ้องนิ่งๆเลยนะมาดิมาดิแน่จริงก็เข้ามาเลยครับมันไม่ทำอะไรเลยเนี่ยแล้วสักพักมันจะวาร์ปหายไปเองครับผมเรียบร้อยนะครับเป็นไงเห็นปะหนีไปแล้วคุณผู้ชมเป็นอะไรที่แบบทำอะไรเราไม่ได้นะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะนี่จ้องหน้ามันครับผมมีปัญหาอะไรครับฮะแน่จริงก็เข้ามาดิยืนตัวสั่นเลยครับผมเอาเป็นว่าปิดไปดีกว่านะครับอ่ะก็คือแบบเราสามารถเอาชนะมันได้แหละโดยที่แบบมันจะยอมแพ้ไปเองนะครับเพียงแค่จ้องตามันกลับครับผมแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปเนี่ยในเกม Minecraft นะครับผมแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปนะครับผมในเกม Minecraft เนี่ยมันก็จะมีคำสั่งอ่ะ item replace อยู่นะครับซึ่งมันสามารถที่จะแบบเอาบล็อกต่างๆเนี่ยมายัดไว้บนหัวเราได้นะครับโอเคสำหรับคำสั่งเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม item replace entity ใช่ไหมแล้วก็เรียกไว้ที่ตัวเรานะครับแล้วก็จะเป็น armor head นะครับผมอ่ะทีนี้เนี่ยผมจะใส่เป็น end rod นะครับไหนดูซิมันจะเป็นยังไง enter ไปเลยครับนี่เราก็จะกลายเป็นยูนิคอร์นนะครับผมซึ่งเราสามารถเอาอะไรเนี่ยมาใส่ก็ได้นะครับสมมุติว่าเอาเป็นแบบว่า dispenser แล้วกันนะอันนี้ก็จะเป็นบล็อก dispenser นะครับไหนดูดิ enter ไปเลยครับนี่หน้าตาของเรามันจะกลายเป็นแบบนี้เลยครับผมเป็นแบบเหมือนหน้าคนเหมือนกันนะเอาจริงเนี่ยพอเรามาใส่แล้วถ้าเป็นแบบว่า observer ล่ะฮะ observer ก็เหมือนหน้าคนเหมือนกันนะจัดไปเลยครับนี่หน้าของเรามันจะกลายเป็นแบบนี้แล้วนะครับค่อนข้างเท่เหมือนกันนะแล้วถ้าเป็นกระดูกล่ะก็คือเรากลายเป็นคราบกระดูกเลยเนี่ยค่อนข้างเฟี้ยวเลยฮะจริงๆมันก็ดูเหมือนเป็นหน้ากากเหมือนกันนะครับแบบออกแนวของไทยหน่อยอ่ะค่อนข้างเท่เลยครับผมเดี๋ยวลองหายแป๊บนึงใส่เป็นอะไรดีนะครับสมมติถ้าเราใส่ไข่ไว้เนี่ยมันจะเป็นยังไงอ่ะเอ๊ะครับผมจัดไปเฮ้ยไข่มันก็อยู่บนหัวแบบนี้เลยนะครับก็ถ้าใครอยากลองเล่นเนี่ยก็ใช้คำสั่งตามนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปนะครับผมเขาบอกมาว่าไอ้เจ้า fox เนี่ยหรือว่าหมาจิ้งจอกนะครับมันสามารถกิน chorus fruit ได้นะครับผมแล้วก็แบบวาร์ปได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันดูดีกว่านะครับอ่าเจ้าวันนี้เราจะวางไว้ตรงนี้ละกันนะครับแล้วก็โยนให้มันกินครับผมเอ้ยเดี๋ยวนะมันคาบอะไรอยู่อ่ะเอาใหม่ดิอ่าไปตรงนี้ละกันนะครับโยน chorus fruit ไปกินหรือเปล่านี่ไงกินเข้าไปแล้วนะครับไหนดูดิมันจะวาร์ปได้จริงหรือเปล่าครับผมกำลังคาบแล้วเนี่ยต้องรอมันกินอ่ะกินดิกินดิเร็วรอดูแล้วเนี่ยเฮ้ยเนี่ยกินแล้วคุณผู้ชมจากวันนี้เนี่ยอ่าแล้วมันก็จะวาร์ปนะครับผมเป็นไงกว่าจะกินให้เราได้นะครับก็คือแบบมันวาร์ปได้จริงนะครับผมซึ่งไอตัวนี้ก็กินแล้วเหรอเออว่ะน่าใช่นะครับแล้วถ้าสมมติว่าผมสร้างหลุมไว้ล่ะแล้วแบบให้มันกินแบบทุกตัวเลยเนี่ยมันก็จะวาร์ปกระจายเลยปะลองเสกดูก่อนนะครับสักประมาณแบบสิบตัวแล้วกันครับผมโยนอันนี้เข้าไปเลยไหนดูซิมันจะเป็นยังไงฮะแบบนี้เนี่ยเห็นชัดแน่นอนครับผม เนี่ยผู้ชมจากวันนี้ซัดกันแล้วนะครับโอ้โหวาร์ปกันกระจุยเลยนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวคือมันวาร์ปพร้อมกันเลยเหรอสุดยอดจัดนะครับแล้วก็กลับมาลงหลุมด้วยนะครับผมอะไรของพวกมันวะเนี่ยแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปนะครับผมเขาบอกว่าถ้าเราตกปลาในตอนที่ฝนตกเนี่ยมันจะตกได้เร็วขึ้นนะครับซึ่งมันจะจริงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันดีกว่านะครับอ่ะผมก็จะยืนตกอ่าตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมานับเวลากันครับอันนี้คือแบบตามปกตินะโยนไปเลย สิบเก้า ยี่สิบครับอ่ะอันนี้ก็คือยี่สิบวินะครับผมซึ่งตามปกติเลยฮะท้องฟ้าแบบสว่างสดใสนะครับผมแล้วถ้าเป็นตอนฝนตกล่ะ weather rain ไปเลยครับเจ้านี้อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่ามันจะจริงหรือเปล่าแต่วันนี้คือฝนตกแล้วนะครับเอาล่ะนี่ไม่เห็นแสงแดดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่าโยนไปครับปึ๊บ เฮ้ยอันนี้สิบหกวิอ่ะคุณผู้ชมจากที่ผมนับเนี่ยเร็วขึ้นจริงๆด้วยนะครับซึ่งถ้าจะให้พูดตามหลักการเนี่ยเขาบอกมาว่าในตอนที่ฝนตกนะครับผมไอ้เจ้าปลาเนี่ยมันจะมองไม่เห็นคนข้างบนครับก็คือแบบไม่เห็นว่ามีใครตกอยู่อ่ะเออแล้วมันก็น่าจะมาเร็วขึ้นอะไรเงี้ยนะครับซึ่งไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะผมก็ไปฟังเขามาแต่ว่ามันก็เร็วขึ้นจริงๆแหละตามที่เรา test ดูนะครับเออเนี่ยแป๊บเดียวก็ได้แล้วคุณผู้ชมก็คือถ้าเจอวันฝนตกเนี่ยแนะนำให้มาตกปลาเลยฮะ weather clear กันดีกว่านะครับผมยังไงท้องฟ้าสดใสมันก็ดีกว่าว่ะแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปนะครับผมคุณผู้ชมรู้จักอ่า killer bunny ไหมครับซึ่งมันก็จะเป็นกระต่ายเนี่ยที่แบบตาแดงก่ำเลยครับผมแล้วก็พร้อมที่จะฆ่าเรานะครับซึ่งตามปกติเนี่ยมันก็จะแบบเกิดตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยจะไม่เคยเจอเลยนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองเสกดูแล้วกันครับเจ้านี้ summon นะครับผม killer bunny ออกมาเป็นคำสั่งนี้นี่หว่า summon rabbit นะครับแล้วก็เป็น type เก้าสิบเก้านะครับผมไหนดูซิจริงหรือเปล่านะครับเจ้านี้นี่ไงผู้ชมตาแดงก่ำเลยครับกระต่ายนักฆ่านะครับผมปกติถ้าเราเจอเนี่ยวิธีที่หยุดมันได้นะครับนั่นก็คือใช้แครอททองนั่นเองคุณผู้ชมอ่ะฮัลโหลอ่ะนี่ไงให้มันกินแครอททองไปครับมันก็จะไม่ทำอะไรเราแล้วนะครับผมเอาจริงมันก็ดูน่ารักเหมือนกันนะแต่ถ้าเราไม่ถือล่ะโอ้โหเนี่ยโดนกัดแล้วผมใจเย็นนะเอาแครอททองไปเพื่อนโอ้โหเจ้านี้คือไล่กัดแล้วครับไม่เอาขอโทษครับอ่ะเดี๋ยวกลับเลยฮะอ่าโอเคเอาใหม่เราต้องให้มันนะครับปึ๊บโอเคใจเย็นนะนี่นี่แบบนี้เนี่ยมันก็จะไม่ทำอะไรเราแล้วฮะกินโชว์ต่อหน้าเลยจ้ะวันนี้อ่ะหัวใจขึ้นนะผมกระต่ายนักฆ่านะครับมาใจอ่อนเพราะแครอททองเฉยแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปนะครับผมคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่ากระบองเพชรเนี่ยมันสามารถวางในน้ำได้นะครับอ่าไหนดูซิมันจะจริงหรือเปล่านะครับวางไว้ในน้ำใช่ไหมเอาไปตรงนี้เอาอันนี้ไม่ได้เหรอแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยอ๋อคือแบบได้ในแบบนี้นะครับเป็นแค่หนึ่งบล็อกนะครับผมถ้าลงมาเนี่ยไม่ได้แล้วนะแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็ยังพอวางได้อยู่นะครับก็คือกระบองเพชรในน้ำนั่นเองมันก็เป็นเหมือนแบบเป็นกับดักเลยดิเออว่ะสมมติเราวางไว้แบบนี้เนี่ยก็ดูอันตรายเหมือนกันนะอารมณ์แบบเดินมาลงเล่นเนี่ยโอ้โหโดนกระบองเพชรทิ่มเลยฮะน่ากลัวจัดนะครับผมเอาล่ะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ